เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังซื้อ เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น เมื่อได้ รัฐบาลได้นายก ได้คณะรัฐมนตรี และจะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ มีโครงการคนละครึ่งออกมากำลังซื้อการบริโภค คงทำให้กงล้อเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ขยับ หุ้น ไอ พี โอ หลายตัวก็กำลังขาย บางตัวก็เตรียมขายหุ้นกันแล้ว ส่วนผลงานต้องดูที่หน้างานบนกระดาน นั่นแหละคือของจริง จับตา TRP-KLINIQ วันนี้ เจ๊ชะเอมเคลมหุ้น ขอจับตามอง หุ้นสวย สวยงามงาม อย่างทั้ง TRP และ KLINIQ หลังจากวานนี้มาแบบองค์ประกอบครบ ค่ะ WACOAL ขายหุ้น เอส วี ที รับทรัพย์ สามสิบสี่ ล้านบาท WACOAL เผยบอร์ด มีมติ ขายหุ้น เอส วี ที ที่ถือทั้ง ยี่สิบห้า ล้านหุ้น ราคาหุ้นละ หนึ่งบาท สามสิบหก สตางค์ ให้บริษัท อีคอมเมิร์ซ ดิจิทัล ไทยโฮลดิ้ง จำกัด มีบริษัท สหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้ง จำกัดมหาชน เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ร่วมกัน รับทรัพย์ สามสิบสี่ ล้านบาท เรียกว่าในวงคนกันเอง โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม